สวัสดีค่ะ Bee คนโก้ Lifestyle วันนี้จะมาทำยำมาม่ากันนะจ๊ะ ก็เราก็จะเตรียมเส้นนะคะ และอันนี้จะเป็นหมูยอเราจะเทใส่หมดเลยนะคะ ใช้มือเดียวจะไม่ถนัดนะคะ แล้วก็ราดราดน้ำจิ้มนะจ๊ะ จะตำไว้ต่างหากนะคะ ราดลงไปเลยจ้ะ อันนี้เราก็ปรุงไว้แล้วนะคะ มีมะนาว น้ำปลา น้ำตาล ผงชูใจนะคะ คนๆก่อนนะคะ น่ากินมากเลยสีสัน เพราะว่าสาบีทำอะไรไม่ค่อยมีน้ำเยอะ <laughs> ต้องใส่เยอะไว้ก่อนจ้ะ แล้วก็โรยด้วยผักจ้ะ ตั้งโอนะคะ เราไม่มีหอม หอม หอมหัวใหญ่นะจ๊ะ เราสาบีกับสิใส่หอมแดงแท้นะจ๊ะ มะเขือเทศกับบ่มีแล้วค่ะมันนี่ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็คนๆอีกรอบค่ะ เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆนะจ๊ะ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวจ้ะ วันนี้สามีก็สิบ่ได้ไปกินให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้ะ วันนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะ ง่ายๆนะจ๊ะ มะเขือเทศบ่มีเราก็ใส่เท่าที่เรามีนี่แหละ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Bee คนโก้ Lifestyle นะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งให้นำในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า